เอ๊ะ กด like กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง AYAMA Capital ของเราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา แล้วก็ข่าวดีค่ะ ช่องของเรามีเวลาลงคลิปอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ดูรายละเอียดตามปกได้เลย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ AYAMA Capital นะคะ วันนี้จะเป็นคลิป Deck Profile อัปเดต Neo Nectar นะคะ ที่ได้ของเสริมใหม่อย่างไม่เทิร์นเจ้าตัวนี้เลยหม้อข้าวหม้อแกงลิงของเรานั่นเอง ก็จะทำให้ Neo Nectar ของเราเนี่ย ขยับ tier ขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นมาอย่างแน่นอนเลยทีเดียว เนื่องด้วยจากอาบลอสเนี่ยจะค่อนข้างบุกเบาเนาะ การที่มีเจ้าตัวเนี้ยขึ้นมาในยุคของตอนเนี้ย โดยตอนนี้โดยเฉพาะเลย เจ้าตัวหม้อข้าวหม้อแกงลิงเป็นตัวที่เข้ามาทำให้ Neo Nectar เนี่ยมีประสิทธิภาพในการบุกที่แรงกว่าเดิมมากยิ่งขึ้นในช่วง ขึ้นเกรด3ไปแล้วนั่นเอง เราก็จะมาดูกันเลยว่าเจ้า Neo Nectar ที่อัปเดตขึ้นมาเนี่ยมีอะไรอยู่บ้างนะคะ ก็จะเป็นพี่ยาใส่กล่องไว้เราก็เล่นอาบอลอสเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ที่พิเศษกว่านั้นคือ deck ที่ปรับปรุงใหม่เนี่ยเราจะเน้นเกรด3เป็นพิเศษเพราะว่าเจ้าตัวหม้อข้าวหม้อแกงลิงของเราเนี่ย น้องชื่อว่าMaiden of Maypentis นะคะ เจ้า Maiden of Maypentis เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยจะ boost ให้เกรด3มันจะมีขีด้วยเราก็ต้องเน้นเกรด3ที่สามารถยืนช่อง rear guard และ vanguard ได้ด้วยนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่เกรด0กันก่อนเลยดีกว่า เกรด0ของเราค่ะอาบรอสดากอนลาคูนนะคะ ลาทูน1ใบค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ เป็นใส่เพราะว่ามันมีตัวที่ได้ skill รับ quick shield นั่นแหละเลยใส่ไม่มีอะไรเลย ไม่ได้เล่นติดชื่อแต่อย่างใดนะคะ ก็ใส่มา1ใบ ตัวเริ่มเนาะใบถัดมาค่ะ เป็นทหารเสือแห่งดอกราชินียามค่ำคืนดานิเอลนะคะ ใส่มาทั้งหมด4ใบ ก็เป็น cri ของเรานะคะ ใบถัดมาจะเป็นตัวของเชสนัทบูเลตนะคะ ใส่มาทั้งหมด4ใบก็จะเป็น cri 8อีกแล้ว ใบถัดมา draw trigger ค่ะ เป็น Perfect Guard Maiden of Blossom Lane นะคะ แล้วก็ Heal Trigger ค่ะ Watering Elf นะคะ4ใบก็จะเป็น cri 8 draw 4 heal 4นั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นเกรด0ทั้งหมดนะคะ ของ deck Neo Nectar ของพี่เอยาที่ได้เจ้าน้องมอข้าวมอแกงมาเล่นนั่นเอง มาอยู่กันที่เกรด1กันบ้างดีกว่า เกรด1ของเราก็จะใส่ตัวเก่าตัวแก่ของเราเหมือนเดิมนะคะ กับทหารเสือแห่งดอกทัมโปโปมิลูกะนะคะ ใส่มา4ใบทุกคนรู้ความสามารถอยู่แล้วนะคะ ใบถัดมาค่ะ เป็นตัวของ Food Bucket Elf ใส่มา 4 ใบ เราต้องใส่ตัวที่เน้นเสกโทเค็นให้ได้มากที่สุด เพื่อเจ้าตัวหม้อข้าวหม้อแกงลิงของเราจะได้กินโทเค็นเราได้ boost ได้จั่วได้นั่นเอง โดยที่เราไม่ต้องใช้ counter blast เลย ใบถัดมาค่ะจะเป็นตัวของ Maiden of Happy Fawn นะคะ ใส่มา 3 ใบค่ะ ก็จะเป็นเกรด1ทั้งหมด 11 ใบนะคะเนื่องจากเรามีตัว boost เป็นเจ้าตัวหม้อข้าวหม้อแกงด้วยเนี่ย การที่ใส่เกรด1น้อยยังไม่ใช่ปัญหานะคะ เรามีตัว boost แน่ๆอยู่แล้วแหละ ก็จะเป็นเกรด1ที่เสกโทเค็นได้ทั้งหมดนะคะ 11 ใบเลย ไปที่เกรด2ของเราดีกว่า เกรด2ของเรานะคะมาแล้วอย่างเจ้าตัวนี้เลยหม้อข้าวหม้อแกงลิงของเรา Maiden of Maypentist นะคะน้องเป็นหม้อข้าวหม้อแกงลิง เดี๋ยวพี่ยาจะซูมให้ทุกคนดูนะคะ นี่ เป็นฟอยล์สักดูด้วยนะ เจ้าตัวนี้สามารถหาซื้อได้ตาม My Turn นะคะ แล้วก็ร้านค้าของ ที่เข้าร่วมโคอาร้านค้าในเครือข่ายของ Official ของบริษัทคิดแอนคิดนะคะ ร้านการ์ดชั้นนำทั่วไปได้เลย ราคาก็ขึ้นอยู่แต่ละร้านนะคะ เจ้าตัวนี้มีความสามารถนะคะ เพราะเป็นตัวใหม่พี่ยาจะอธิบายเลย มีความสามารถ Active ที่ช่อง rear guard และ vanguard หนึ่งครั้งต่อ turn retire plant token 1ใบ จั่วการ์ด1ใบ จนจบ turn เจ้าตัวนี้ได้รับความสามารถ boost และได้พลังเพิ่มขึ้น 5,000อีกความสามารถหนึ่ง auto ที่ช่อง rear guard เมื่อ unit นี้ boost ให้ rear guard เกรด3เราสามารถทำให้ unit ที่ถูก boost ได้รับ1 critical ถ้าจนจะจบการต่อสู้นะ ถ้าทำนำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul ก็จะเป็นถูกนำให้ทำให้บวกขีได้ด้วย แล้วก็เป็นค่า cost ที่ retire plant token ได้จั่วบวก5,000 boost ได้ เป็นตัวที่ดีมาก ๆ เลยค่อนข้างฟรีเลยอย่างตัวของ Maiden of Maypentis หม้อข้าวหม้อแกงลิงของเรานั่นเองใส่มา4ใบ มาถัดมาค่ะ อาบรอสดากอนทิมเบอร์นะคะ ใบนี้ใส่เพราะว่าน้องเล่นง่าย ลงช่อง van เสกโทเค็นหมื่นได้ 1 ตัว แถมมีช่อง rear ก็เมื่อลงสนาม call token ได้ 1 ใบ ก็เราจะเน้นตัวเสกโทเค็นให้เจ้ามีเพนทิสนี่แหละเอาไว้ boost แล้วก็จั่วการ์ดนั่นเอง ใบถัดมาค่ะทหารเสือแห่งดอกเพนซี่ซิลเวียนะคะ นี่ก็เสกโทเค็นเหมือนกัน แล้วก็ใบถัดมาค่ะ เป็นตัวของสายลมแห่งอาร์โบลอสโอลิเวอร์นะคะ เจ้าตัวนี้ก็มีความสามารถนะคะ active vanguard และ rear guard หนึ่งครั้งต่อ turn นะคะ ถ้าใน soul ของเราเป็นการ์ดที่ชื่ออาร์โบลอส เป็นจำนวน 2 ใบหรือมากกว่า จ่ายค่า cost 1 counter blast เลือก rear guard ของเราเลือกทำความสามารถตามที่เราเลือกนะคะ เราจะได้ call plant token 2ใบกับอีกอันหนึง retire rear guard 2ใบบวก 20,000บวก1 cri อ่ะแล้วแต่เราเลือกได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเกรด2ทั้งหมดของพี่เอย่านะคะ ใส่มาที่ 12 ใบ ตามไปดูที่เกรด 3 กันบ้างดีกว่า เกรด 3 ของเรานะคะ ก็นี่เลยอาร์บรอสดากอนเซฟีรอสนะคะ เหมือนที่พี่เอย่าบอกเกรด 3 ของเราจะต้องยืนช่อง rear guard ได้ด้วย อ่ะ นี่ก็มีความสามารถเสกโทเค็นได้ที่ช่อง rear guard กิน 1 ใบ กิน rear guard 1ใบแล้วเสกโทเค็น2ตัว เป็นค่า cost ฟรีที่ทำให้เจ้าหม้อข้าวหม้อแกงเนี่ย boost กับเจ้าตัวนี้ได้นะคะ boost ให้ rear guard เจ้าตัวนี้ก็สามารถเรียกโทเค็นได้ด้วย ก็ใส่มาเลย 4 ใบ ตามมาที่เกรด3อีกค่ะ เกรด3อีกหนึ่งตัวค่ะ จะเป็นทหารเสือแห่งดอกลิลลี่สีขาวเซลซีเลียนะคะ ใส่มา4ใบ เซลซีเลียมีความสามารถที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วค่ะถ้าเรามีเกรด3เมโซเวลาเรา call เนี่ย เปิดการ์ด5ใบ ถ้ามีเกรด3 call ได้3ตัวแล้วแถวหน้าจะบวกหมื่นแต่ถ้าไม่มีก็ call ได้2ตัวแถวหน้าไม่บวกนะคะ ก็เป็นตัวที่เอาไว้ลงช่อง vanguard นั่นเอง ใบถัดมาค่ะจะเป็นตัวของฟุตซอสดากอนนะคะฟุตซอสดากอนมีความสามารถในการที่เมื่อใน turn ของเราเนี่ย พลังของเจ้า unit เนี้ยจะเพิ่มขึ้นตามผลรวมพลังพื้นฐานของ rear guard เกรดศูนย์ทั้งหมดในสนามเรานั่นเอง ก็เอาไว้โจมตีแถวหน้าเนี่ยแหละ แล้วก็ต่อตูด boost ด้วยหม้อข้าวหม้อแกงลิงได้ ถ้าสองข้างนี้ของเรามีโทเค็นก็จะแรงเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเอง แถมทำให้ตี2คีได้ด้วยอีกต่างหาก ยิ่งเล่น force 2 critical ของ deck นี้ยิ่งทำกดดันอย่างหนักหน่วงในการจะกัก damage zone ของคู่แข่งให้ไม่มี counter blast ในการเล่นของตัวอื่นๆ ในเป็นตัวที่ใช้ค่า cost counter blast ในการเล่นของอีกฝั่งได้ด้วย นี่ก็จะเป็นข้อดีของ Neo Nectar นะคะ ในตอนนี้ใส่มาทั้งหมดเกรด3รวมแล้ว10ใบ ส่วนเจ้าโทเค็นเนี่ย เราจะใส่ทั้งโทเค็น5,000 แล้วก็โทเค็น10,000 เลย ก็ใส่ได้เท่าที่ใส่นะคะ พี่ย่าก็ใส่ตามจำนวนที่มีเลย ก็ใส่ไปเลย เต็มที่ก็อย่างละ5ใบก็ได้ เพราะมันมี rear guard 5ช่องเนาะ Imaginary Gift Force ก็เน้นไปที่ Force 2ดีกว่า พี่ย่าก็ใส่ Force 1 4ใบ ใส่ Force 2มาทั้งหมด5ใบ ใส่ยังไงก็ได้นะพี่ย่าจะเน้นเล่น Force 2มากกว่านะคะ พี่ย่าก็เลยใส่ Force 2มากกว่า พอ Force 1เนี่ยมันมีพลังอยู่แล้วแหละของเนโอตีประมาณ 30,000 40,000 50,000 กว่า ก็รู้สึกว่าแรงแล้ว เราเอา cri กดดันดีกว่าเนาะ แล้วก็ Quick Shield อีกหนึ่งใบนี่ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นคร่าวๆกันเลยจ้า มาที่วิธีการเล่นของ Neo Nectar สายนี้กันเลย พี่ย่าขออนุญาตเซตมือตัวเองไว้แบบนี้เพื่อง่ายต่อการอธิบายในการทำ combo ต่างๆนะคะ เริ่ม turn ค่ะ พี่ย่าจะเริ่มเป็นฝ่ายคนแรกเหมือนเดิมนะคะ เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบค่ะ ride มิโลกะ จั่วการ์ดหนึ่งใบ skill soul blast 1 call Plant Token หนึ่งใบนะคะ Plant Token 5,000เพราะตอนนี้เรายังไม่ใช่อาร์บรอสเราจะขอ Plant Token 5,000 ได้เท่านั้น แล้วก็ผ่าน turn ค่ะ ตอนเกรด2เรายังไม่มีการ์ดที่ใช้การ์ดใน damage zone เราสามารถปา15,000เพื่อป้องกันได้นะคะ เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ เราจะได้เป็นเจ้าใบนี้ค่ะ เป็นอาร์บรอสดากอนทิมเบอร์นั่นเอง ทิมเบอร์มีความสามารถในการ call Plant Token หมื่นในครั้งถัดไปนะคะพี่ยาก็จะทำการ call เจ้าใบนี้ ซิลเวีย ใช้ skill ซิลเวียค่ะ call Plant Token 10,000หนึ่งใบ แล้วก็ใช้เจ้าใบนี้ Maiden of Nepenthes นะคะ skill ค่ะ retire rear guard หนึ่งใบ พี่ย่าจะ retire Plant Token จากนั้นพี่ย่าจะจั่วการ์ดหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ได้รับความสามารถ boost ด้วย โอ้ มี Nepenthes อีกแล้ว นี่มือ4ใบแต่ที่สนามเราไม่มีจำนวนโดยที่มือเราค่อนข้างคุ้มเนาะเรา call มาแค่2ตัว แล้วเราก็ได้มือคืนเท่ากับว่าเราเสียมือแค่ใบเดียวแล้วเราได้สนามที่ค่อนข้างเต็มเลยทีเดียวแล้วก็เลนข้างตีก่อน ข้างนี้ตี 10,000 ได้เช็ค นี่ heal trigger ก็พลังให้ rear guard เพราะว่า vanguard เขาอาจจะป้องกันหรือไม่ป้องกันก็แล้วแต่ ถ้าไม่ป้องกันก็พลัง rear ถ้าป้องกันก็พลัง rear เหมือนเดิม เราจะให้ van ทำไมในเมื่อมันเป็น heal เนาะ นอกจากเขาจะป้องกันแบบ 10,000 ได้เข้าหรือ 5,000 ได้เข้านะคะ ข้างนี้ถ้ารวม trigger จะเป็น 10,000 20,000 30,000 บวกอีก 5,000 35,000 เลยทีเดียวนะคะ boost ได้ด้วยแต่อันนี้ไม่ได้ boost เกรด3ไม่ เลยที่จะไม่ต้องเอาเข้า soul นะคะ พอเราขึ้นเกรด3เนี่ยเราก็เจ็บ1 damage ก่อนก็ได้1 damage แล้วก็อาจจะป้องกันไป 10,000 นะคะ อาจจะ intercept ไปก็ได้ แล้วแต่เรา stand จั่วการ์ด1ใบนี่ ตอนนี้เราก็จะ ride อาบลอสดากอนเซฟิลอสไปก่อนนะคะ แล้วก็ force เป็น force 2นะคะเล่น force 2เราตอนนี้เราให้ฝั่งที่เป็น vanguard ก่อนก็ได้ แล้วก็ขอ เป็นเพนซี่ซีเวียมือจะเหลือ3 skill ซีเวีย call plant token 10,000เพราะอาบลอสปรับให้เรียบร้อยแล้ว ใช้ skill ของอาบลอสกิน rear guard ของเรา1ใบ call plant token 2ตัวเป็นโทเค็น10,000นี่ อาบลอสจะบวก10,000แล้ว จากนั้นใช้ skill ของเมเพนทิสนะคะ ตอนนี้เราควรกินหลัง van ค่ะ ดีที่สุดเมเพนทิสกิน จากนั้นจั่ว1ใบ บวก5,000ปึ๊บ โอเคแล้วก็ battle เลย แล้วก็เอาข้างนี้ออกก่อนก็ได้ เพราะว่าเบาเดี๋ยวตก trig แล้วตีไม่เข้าเป็น 20,000 vanguard ตีอยู่ที่ 23,000 2 cri drive check เกรด3 second check เกรด1ค่ะ ใบที่3ค่ะ 10,000 20,000 25,000เหมือนเดิมตี vanguard อย่างนี้ อาจป้องกันต่อ อาจจะ intercept ด้วย plant token shield 10,000 แล้วก็ intercept ข้างก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะรับ1 damage draw trigger จั่วการ์ด1ใบโอเค เข้า turn แล้วแหละ stand จั่วการ์ด1ใบ ride เลยค่ะ นี่เลย ทำเสือแห่งดอกลิลลี่สีขาวเซลซีเลียรอบนี้พี่ย่าเมเพนทิสแถวหน้าว่าง พี่ย่าจะวาง force 2ไว้ให้เมเพนทิสนะคะ จากนั้น เราจะดันเจ้าตัวนี้ขึ้น ไม่ต้องดันขึ้น call เมเพนทิสก่อน แล้วก็ใช้ skill ของเมไม่ใช่เมเพนทิสใช้ skill เซลซีเลีย1 counter blast retire rear guard 1ใบพี่ย่า retire เจ้าใบนี้ก่อนละกัน อย่างน้อยเรากลัวเปิดไม่เจออย่างเงี้ยเราดันขึ้นข้างหน้าก่อนก็ได้ เพื่อที่แบบแถวหน้าเราจะได้บวก10,000ด้วยเพราะเรามีเกรด3ใน soul แล้ว เราก็เปิด5 call การ์ดของเรา ปุ๊บเรามีเกรด3ด้วย เราจะให้เจ้าตัวนี้ boost ให้เกรด3ก็ได้ แล้วก็อาจจะลงเจ้าตัวนี้ไปก็ได้ ปึ๊บขอแค่2ตัวพอ ทีนี้ เราก็แถวหน้าจะบวกหมื่นนะเราก็สลับตำแหน่ง ตัวที่เลื่อนลงมาก็ถูกบวกหมื่นนะ ใช้ skill Food Bucket เอล soul blast 1ใบ retire ค่ะ Plant token 2ใบค่ะ เป็น plant token 5,000ปึ๊บ ปึ๊บ ทีนี้เราใช้ skill ของเมเพนทิสค่ะ พี่ย่าจะใช้เมเพนทิสของตัวนี้ retire เจ้าใบนี้ค่ะ บวก 5,000 จากนั้นจั่วการ์ด1ใบ โอ้ จั่วค่อนข้างสวย จั่วเมเพนทิสอีกแล้ว ทีนี้เราก็โอเคเราก็ใช้เมเพนทิสอีกตัวหนึ่งก็ได้ retire plant token จั่ว1ใบบวก 5,000 แลกกับ Food Bucket เอลเป็นค่า call นะคะ แล้วก็อาจจะ call เจ้าใบนี้มา1ใบ แล้วก็โทเค็น1ตัว โอเค นี่เราจะมีมือทั้งหมด6ใบ เดี๋ยวได้จะเป็น8มือจะไม่ค่อยบางเหมือนตอนเล่นอาร์เบรอสล้วนนะคะ เวลามีเพนทิสเนี่ย แล้วเราก็จะ battle ค่ะ เจ้าตัวนี้จะตีอยู่ที่ 13,000 18,000แถวหน้า10,000 28,000ได้เช็ค เกรด1เกรด3โห พี่ย่าได้บอร์ดจัง ไม่เป็นไร ข้างนี้ก็จะไม่ใช่เกรด3ไม่จำเป็นต้องทำให้บวกคีจะเป็นอยู่ที่ 10,000 20,000แถวหน้าบวกหมื่นตัวนี้เป็น 30,000บวก skill 5,000 35,000แล้วเจ้าตัวนี้เราพี่ย่าจะทำให้มันบวกคีแหละ จะเป็น 13,000 23,000แถวหน้า13,000 3บวกอีก 5,000เป็น 38,000ใช่ไหม13,000 23,000แถวหน้า13,000 35,000 38,000 38,000 3 38,000 2คีละทำให้เป็น3คีไปเลยอ่ะ ถ้าไม่ป้องกันก็ dam ไหลนะคะอ่ะพอทำให้เป็นคีเอาเข้า soul นี่ไง ถึงจังหวะนี้เราก็ปล่อย dam ได้ ปล่อยเลยปล่อย dam ได้ก็ปล่อยเลยค่ะ1 dam 2 dam ปล่อยไปคีพลัง van อาจจะ intercept แล้วก็ป้องกันป้องกันป้องกันได้ก็ป้องกันไปตามนี้นะคะ ค่ะเข้า turn ที่เราจะมี force พร้อมกันถึง3ช่องในแถวหน้าแล้วค่ะ เข้า turn จั่วการ์ด1ไป พี่ย่าจะได้เป็นเซลซีเดียค่ะ force 2ที่อีกช่องนึง ทีนี้เราจะมี force 2 3ช่องแล้วความสวยงามของเราคือเรามีเจ้ามีเพนทิสอยู่ในมืออีก1ใบ แล้วก็ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ ลง เจ้าตัวนี้ โอเค แล้วก็ใช้ skill ของอาร์บรอส retire rear guard ของเรา1ใบนะคะ จากนั้นเขาบอกว่า ถ้ามี call ไม่เกิน2ใบ call token พี่ยาก็ขอใบเดียว เป็นโทเค็น5,000แล้วก็เจ้าตัวนี้จะบวกหมื่น ใช้เมเพนทิส1ตัวค่ะ พี่ยาใช้ของฝั่งนี้เพราะว่าเซลซีเดียบวกพลังไม่ได้เนาะ พี่ยาจะใช้ฝั่งนี้กินค่ะ บวก5,000จั่ว1ใบ จากนั้นพี่ย่าจะเปลี่ยนสนามและ1 counter blast ค่ะ retire rear guard retire เป็นเซลซีเลีย เปิด5อู้ สวยงามเลย พอเจอเจ้าตัวนี้เนี่ยลงมาเลยค่ะ พี่ย่าจะรีดกองให้ trigger เหลือนะคะพี่ย่าจะ call แบบนี้ call 2ใบแถวหน้าจะบวก 10,000นะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ยพี่ย่าก็จะฆ่าใบนี้ทิ้งค่ะ แล้วก็ call จั่วนี้ skill soul blast 1ใบ retire ตัวเอง call plant token 1ใบ ปึ๊บ จากนั้นใช้ skill เมเพนทิสตัวนี้ค่ะ retire จั่ว1บวก5,000โอเค มือพี่ย่าจะเป็นอย่างนี้อาจจะ call ลงมา boost โดยที่ยังไม่ต้องกดอะไรก็ได้ มือจะ3ใบเพื่อที่จะให้บุกได้เต็มประสิทธิภาพนะคะ หรือว่าเราอาจจะอยากมีโทเค็นให้เจ้าใบนี้มีพลังเพิ่มนะคะ แล้วก็ soul blast ฟูบัเกตเอลได้นะคะ แล้วก็ retire soul blast อาบุรอสไปได้สิ เดี๋ยวนะเก็บไว้ก่อนอ่ะ soul blast เจ้าใบนี้ เพราะเรามี3อยู่แล้ว retire call plant token นะคะ ไม่เกิน2ใบพี่ย่า call 1ใบเจ้าใบนี้บวก5,000แล้วพี่ย่าก็ทำการตีทุกเลนของเราจะตีทั้งหมด2คีถ้าเรามีเจ้านี้ทุกเลนเราจะออก3คียกเว้นเลน van ค่ะพี่ย่าเอา van ออกก่อน 18,000แถวหน้า10,000 28,000บวกอีก5,000เป็น332คีได้เช็ค draw trigger พี่ย่าส่งพลังให้เลนนี้ค่ะจั่วการ์ด1ใบจั่วเป็นเกรด1คีใบที่2 draw trigger ก็แบ่งเลนค่ะจั่วการ์ด1ใบ นอกจากว่าเราแล้วแต่เรานะคะ trigger แบบนี้เราจะแบ่งเลนหรืออัดที่ข้างเดียวก็ได้ขึ้นอยู่กับมือฝ่ายตรงข้ามนะคะ อย่าลืมจำการ์ดบนมือฝ่ายตรงข้ามด้วยนะ นี่เป็น trigger อย่างไรพี่ย่าจะนับพลังเพื่อพื้นฐานก่อน 13,000 23,000บวก5,000เป็น 28,000อาร์ลอสบวก10,000เป็น 38,000ใช่ไหม13,000 23 28อาร์มลอสบวก10,000 38แถวหน้าบวก10,000 48โทเค็นไม่ใช่ token trigger บวกอีก10,000 58,000ปรับให้เป็น3คิค่ะโอ้โคตรแรงเลย ถูกต้องใช่ไหม13,000 23,000อาร์บลอสบวก10,000 33แถวหน้าบวก10,000 43แล้วก็ trigger 53บวกอีก5,000เป็น58 58 3คินะคะเข้าสู่ ข้างนี้กันบ้าง ข้างนี้จะอยู่ที่ 13,000 23,000บวกอีก5,000เป็น 28,000แถวหน้าบวก10,000 48,000 trigger 58,000เวลาเจ้าตัวนี้จะตีจะนับ 5,000 ของโทเค็นด้วยเป็น 63,000 3ครินะคะแล้วเราก็ยัดเข้าสู่เห็นไหมว่า Neo Nectar ตอนนี้เล่นง่ายขึ้นเยอะเลย แถมมือก็ไม่ได้บางเหมือนตอนเก่าๆด้วย ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย แล้วก็สามารถปิดได้ไวมากยิ่งขึ้นนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ อย่าลืมเอาไปจัดเล่นตามกันนะ วันนี้พี่เอย่าก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับเจ้า promo ใบใหม่เมเนนเป็น promo ใน My Turn เนาะ Maiden of Nepenthes นะคะ ลาไปกับเจ้าใบนี้เลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย